สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่กับช่อง ป.1 แชนแนล แล้วก็เพจส้มตำ ป.1 นะครับ พบพ้อกับผมคือเก่า บ่าวปุ้ยวรวิทย์ครับ ผู้เก่าผู้เดิมนะครับ มาถ่ายรูปงามๆ เมนูเด็ดๆ นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ยั่วๆ จากร้านส้มตำ ป.1 นะครับ ทั้ง 22 สาขานะครับผม นะฮะ นี่นะครับ ถือว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับ ในช่วงนี้นะครับ แซลมอนลุยปลาร้านะครับพี่น้อง อันนี้เป็นยำเด้อครับเด้อ อันนี้จะเป็นยำนะครับ เป็นยำใส่น้ำปลาร้า ป.1 นะครับ มีหอมแขก มีบักนาว ชีฝรั่งนะครับ พริกปั่นนะครับ ถือว่าขายดีสุดนะครับ ในช่วงนี้ จานนี้นะครับ ถือว่าเด็ดสุดนะครับ ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อันนี้นะฮะ เพิ่มพิเศษนะครับ พิเศษแซลมอนนะครับเนาะ เราขายยำจานหนึ่ง 120 บาทแค่นั้นเองนะครับ ขาย 120 บาทนะครับ จานหนึ่งนะครับ วันนี้เพิ่นเพิ่มแซลมอนนะครับ พิเศษแซลมอน ขออนุญาตเพิ่นจักคราวก่อนถ่ายนะครับเนาะ แล้วเราก็จะมีทีมงานถ่ายนะครับ ลงรูปให้ดู แล้วก็อยู่หน้าร้านก็สิมีรูปให้เบิ่งนำเมนูแซลมอนนะครับ แซ่บๆ เลยนะครับพี่น้อง โอ้โห พุ้นนะฮะ เนื้อนะครับ เขาว่าแซลมอนนี่มีหลายประเทศ บางประเทศก็แซ่บแตกต่างกันไปว่าซั่นเด้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของนอร์เวย์ ออสเตรเลีย ชิลีนะครับเนาะ หาลางเทื่อสั่งมากะหลายประเทศผสมผสานกันเข้ามานะครับ โอ้โห นี่ถือว่าเด็ดนะครับ ถือว่าเด็ดนะครับเนาะ เอ้า ฝากไว้นำแน่นะครับ เมนูเด็ดๆ อย่างนี้นะครับ มากินกันได้นะครับ ที่ร้านส้มตำ ป.1 นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวยำให้กินแซ่บๆ เลย มอเตอร์หมุนอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ฝนคือตกบุนี่มื้อนี้นะครับเนาะ นะฮะ ฝนตกค่ำดอกบักม่วงนี่เนาะ อันคันบ้านเฮา บ้านภาษาอีสานก็ฝนตกค่ำดอกบักม่วงนะครับ สิเข้าสู่หน้าฝนกันแล้วว่าซั่นต่อไป หน้าหนาวลาไป หน้าฝนก็สิเข้ามา ขายของก็สิยากอีกแล้ว ลำบากกับผู้มาซื้อ ลำบากกับผู้มาขาย <laughs> นอกจากสู้กับโควิดแล้ว ก็ยังจะได้มาสู้กับฝนอีกเด้อบาดทีนี้ โอ้ พี่น้องครับ เอาคอมเมนต์ให้แน่เด้อนะครับเนาะ ผู้ใดที่มากินแล้วอยากให้ปรับปรุงจังใดนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปเบิ่งก็ได้นะครับ ทั้งสองช่องทาง บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube ช่อง ป.1 Channel นะครับ ตอนนี้มีคนติดตาม 30 เท่าใดเนี่ย 33 34 คนนะครับ เพิ่งจะเริ่มเฮ็ดเนาะ เอาติดตามกันหลายๆ แน่นะครับ คันได้เงินค่าโฆษณามา ก็สิได้มาคืนกำไรให้กับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามตั๊ว อาจจะได้มีโปรโมชั่นทะลุ กี่คนติดตาม เฮาก็สิแจกตำบักหุ่งเบิดมื้อเบิดเว็นก็เป็นไปได้เด้ คันทุนหลายๆ ว่าซั่นเอาไป <laughs> นะครับ ช่วยกันนะครับ กดแชร์ กดไลค์ ฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องใหม่ของเรานะครับ นะฮะ ดำเนินรายการผมบ่าวปุ้ยวรวิทย์นะครับ ผู้เก่าผู้เดิมนี่ล่ะนะครับเนาะ เป็นเบิดสุอย่างสุแนว เป็นทั้งผู้จัดรายการ เป็นทั้งผู้ถ่ายทำ เป็นทั้งผู้เฮ็ด โอ้ย คักแน่หลายนะครับ เอ้า ขอบคุณหลายๆ สำหรับท่านที่ติดตามนะครับ ในช่วงนี้นะครับ กับยำแซลมอนนะครับ มาทิพย์มา มา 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 เอาไปทีมงานกินก่อนบัดนี้ นะครับ เดี๋ยวนะ ใครสั่งพิเศษมา เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจานนี้พิเศษนะ จานนี้พิเศษนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ